สวัสดีครับ ต่อไปนี้ผมจะมาดีดพิงโอดีดพิน ในเพลงในลายหยาบหยาง
ฮะ
ลายหยาบหยาง
ไม่จะได้หยาบหยัง
ก็ไปตัว
ลายหยาบหยาง
ก็ลองเบิ่งแล้วครับ
หยาบหยางหยาบนะก็คือ แบบว่าบ่ขาดง่าย <laughs> ย่างก็สิไปจังซี่ตัว
โอ้ โอ้
เงียบเงียบ
หมอแคนเพิ่นก็มาแต่พุ่นละ
ครับ
มาใส่
บ้านเพิ่น ซื้อซื้อว่าหมอแคนบาท
มาใส่
ครับหมอแคนบาทครับสวัสดีครับ
หมอแคนบาท อันนี้หมอกองนี่อัน
นี่ไปอ้วนกับกับมาแตะบุญด้วยกันเด้
อ้วน มาแต่บ้าน
มามาแตะบ้านข่อย
มาแต่ไส
เออ
โอ้ยเจ้าว่าบ้านไหนเนาะ
พ่อใหญ่อ้วน
อันนี้เด็กเขาสั่นนี่
หมอลำแบงค์เด้อ
เออ
หมอลำแบง
โอ้หมอลำเงิน
เอาแต่ว่าหมอลำขึ้นมาตีสัก
หมอลำเงินหมอลำทอง
มาได้ใส่อีกแล้วนี่
หมอลำมักตีศาสตร์
มาแต่สกล
อ๋อ
สกล
โอ
คนคน้สกล
โยมมาแต่สกลผมบอก
สกล
เนี่ยสกุล
มาแต่อำเภอพี่เลย
อำเภอโคกศรีสุพรรณ
โอ้ยบ้านโคกนี่บอกมันต้องโคบนี่บอกโยเฮ้ย
นี่ระเบิดนี่
แม่นระไดบาทนี่
เอามันหยังบัด
แม่นระได
แม่นระเบิด
งั้นแล้วก็ไปตัว
ไทยไทยเดียวกันหยาบย่างได้บาทนี่
ไปแล้วนะบัดนี่ ว้ายไปยัง
เนี่ยหัวใส่หนู
โอ้ยติดพิษซะก่อน
หาอยู่หากินไปน้องคนก็ได้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไม่หยังล่ะครับ
แจงยอดตัน
โอ้
หาอยู่หากินไป
ผมเห็นแต่คุย
ยอดตา
ยอดมันว่าเป็นควยได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ
ยอด
คุยป่านเนาะ
โอ้ย
โอ้ย หาแต่แนวเดียวเลยนี่ไง
มันหยังอีกบัดนี้
แจ้งจังปังเลย
นี่หยังครับ
บักฮวง
โอ้ย
เอาเศร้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 าเนี่ยเถิด
ไม่ยัง
แม่นหยังครับ
ก็บ่ไปใส่มาใส่
โอ้ไปเลยกับผ้า
เจ้าก็บ่ไปใส่มาใส่
ก็ยังผ้ายางอ้อมอยู่นั่นนี่
บ่มันก็บ่ไปใส่มาใส่
เออก็จังว่านั่นล่ะ
เอาก็ยังผ้ายางอ้อม
อุ้งอิงอุ้งอิงอยู่
บ่แม่นก็บ่ได้ว่าเจ้าแหม่อันไล่พินเจ้าแหม่ก็บ่ไปใส่มาใส่
ไปนี่
โอ้มันกับ
โอ้ไรพิน
มันก็มันจะซ้ำ
เออ
คอยก็ว่าอยู่
มันก็มีซ้ำนี้ไล่ซ้ำนี้
เจ้าคือน่านถามแท้
บ่
คอยเห็นได้ซ้ำนี่
หยาบหยางหยาบหยางหยาบ
ก็ยังมาไล่หยาบยางยังว่า
เออเป็นความเล่าล่ะ
ไล่หยาบยางพะนะ
มันบ่มีความละเอียดละออนี่หยาบแล้วก็ย่างไปนี่แม่เห็นบ่บ่ก็สิจักบางหยาบแห้งเหมือนเพิ่นว่าข้อยเห็นแต่อันมันมาเห็นบ่
เนี่ย เออเอาก็จะเอาหยาบย่างอีกจัก
โอ้ล่ะ
เอาหยาบย่างเอาแต่ย่างเด้อหยาบบ่เอาเด้อบัดเด้อ
สองรอบนั่นก็จะเนาะ เออ ไปแล้วลงทงลงทาไปแล้ว ไปก็ไปตัวเฮา
เอาเอาเอา
ไม่หยังอีกบัด
สิพาแห่กฐินบัด
โอ้ยเอาพักเกษตร
พระกฐิน
เอากระถินเป็นความเล่าล่ะเอาข้าวก็ไปใส่เนาะพ่อใหญ่
สิผ้าสิผ้าแห่หัวนนตาลบัน
แค่หัวน้ำตาลมาดิเอ้า
แห่หัวนนตาลมัน
โอ้ยไม่หยังครับ
โอ้โหหัวนนตาลไหมหัวไหมเออ
เอาเขาขึ้นมานั่งโสแต่ต้นตาล
เล่าหัวแม่นะสั่งว่าหัวโน้น
อีหยังเกาะ
หัวนนตาล
ตันเนาะ
ตาลบ่ล้นเป็นหน่วยเลยพ่อ
ไหม
ยับออกเด้อนั่น
ตาลบ่ล้นบักตาลบ่ล้นเป็นหน่วยเด้
บักตาท่านนี่มันปลนเป็นหน่วยนะมันลนเป็นแซงเด้
รถเป็นยัง
รถเป็นแซง
ลนเป็นแซง
จี
เออ
โอ้ยโอ้ยมาสันบ่
อ่าขอบคุณ55ท่านนะครับ รับชม
ชนเป็น.